ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิ ในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตนีโอคลาสสิกรุ่นใหม่ นั่นก็คือ Z400RS ซึ่งล่าสุดนิตยสารยังแมชชีนของญี่ปุ่น ได้มีการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ ว่าคาวาซากินั้นน่าจะมีแผนในการพัฒนา Z400RS ออกมาขายควบคู่ไปกับ Ninja ZX-4R โดยก่อนหน้านี้ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมายังแมชชีนเคยมีการวิเคราะห์ว่าคาวาซากินั้นอาจจะนำเครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 400 ซีซีของตระกูล Ninja 400 มาพัฒนาเป็น Z400RS แต่ว่าล่าสุดก็มีการเปิดตัว Eliminator 400 ไปเรียบร้อยแล้ว มาถึงวันนี้ยังแมชชีนก็มีความคาดหวังครับว่า การเปิดตัวของ Ninja ZX-4R เครื่องยนต์ตัวใหม่ 4 สูบเรียง 400 ซีซี น่าจะมีโอกาสนำมาพัฒนาต่อยอดเป็น Z400RS มากกว่าเครื่องยนต์ 2 สูบเรียงที่เคยคาดไว้ในอดีต มันจะเป็นสปอร์ตนีโอคลาสสิกกับเครื่องยนต์ทรงพลัง 4 สูบเรียง 400 ซีซี ที่ให้แรงม้าสูงสุดถึง 80 แรงม้า สูงสุดในประวัติศาสตร์รถมอเตอร์ไซค์ 400 ซีซีของญี่ปุ่น มันเป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีเครื่องยนต์กำลังพอดี ไม่ใหญ่ไป ไม่เล็กไป เหมาะสมกับคนญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก ในขณะที่ Honda เลิกผลิต CB 400 Super 4 แต่ว่า Kawasaki นั้นกำลังจะฟื้นคืนชีพรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตนีโอคลาสสิกรุ่นใหม่ Z400RS ซึ่งยังแมชชีนเชื่อว่ามันจะได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ก่อนหน้านี้ Kawasaki ได้มีการกำเนิดตระกูล ZRS Series โดยเริ่มจาก Z900RS ที่พัฒนามาจากรุ่น Z900 ตามมาด้วย Z650RS ที่พัฒนามาจาก Ninja 650 และ Z650 และครั้งนี้ Z400RS ก็คาดว่าจะเป็นการใช้พื้นฐานโครงสร้างตัวถัง และเครื่องยนต์ของ Ninja ZX-4R ที่กำลังร้อนแรงเป็นอย่างมากในเวลานี้ คุณผู้ชมสังเกตดูก็จะเห็นนะครับว่า นี่คือภาพ CG หรือว่าภาพคอมพิวเตอร์กราฟิกที่ถูกสร้างขึ้นมา ไม่ใช่ภาพจริงแต่ประการใด มันคือ Z400RS ที่ใช้โครงสร้างตัวถังแบบ Truss Frame หรือว่า Trellis Frame กับเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 400 ซีซี ที่ให้กำลังสูงสุดถึง 80 แรงม้า มีโช้คอัพหน้าเป็นแบบ Upside Down ดิสเบรกหน้าคู่ ไฟหน้าทรงกลมแบบนีโอคลาสสิก ดีไซน์ของถังน้ำมัน ฝาครอบด้านข้างรวมถึงแฟริงท้าย จะคล้ายคลึงกับมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกรุ่นก่อนหน้าก็คือ Zephyr 400 ที่เปิดตัวตั้งแต่ปี 1989 หรือเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้ว ซึ่งมันคือรถมอเตอร์ไซค์รุ่นยอดนิยมของคาวาซากิ และวันนี้มันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในชื่อ Z400RS เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ